สังเกตว่าอาการของผมตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย เจ้าของร้านที่เนี่ยเขาสวยมาก วันนี้ผมมีงานถ่ายวิดีโออยู่แถวแถวธัญญะตรงถนนเลียบคลองสาม แล้วก็เห็นว่าเจ้าของร้านเนี่ยหน้าตาน่ารักมาก จุดขายของร้านนี้ก็คือเจ้าของร้าน ผมได้แต่คุยกับเจ้าของร้านเนี่ยผ่านทางโทรศัพท์มาตลอด เมื่อคืนก่อนมาถ่ายเนี่ยผมนอนไม่หลับเลย เพราะว่าเขินที่จะมาเจอกับเจ้าของร้านวันนี้ ตอนนี้ยิ่งตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นอีก เพราะว่าตอนนี้เจ้าของร้านนั่งอยู่ข้างๆผมแล้ว น้อง troy ครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกพี่ troy ได้ไหมครับ
ใครแก่กว่าใครเนี่ยเราสองคน
ดูจากหน้าตาพี่ troy แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้า
อ่ายี่สิบห้าแหละตามนั้นเลย <laughs> คุณจบมหาลัยอย่างงี้ โอเคค่ะ
มีแฟนหรือยังครับ
อ๋อมีแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวตรงนี้ตัดออกไป
<laughs>
แนะนำร้านให้รู้จักคร่าวๆเนาะ
ร้าน DUCKU CHA นะคะ เป็นร้านขนมร้านเครปค่ะ แล้วก็มีชานมไข่มุกไต้หวันอร่อย ที่ขายดีก็มีชานมไต้หวันชาเขียวมะลิ แล้วก็เป็นเครป เครปกรอบๆกรอบมากค่ะ เครปร้านเรากรอบได้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็มีเครปเย็น เป็นเครปสไตล์ฮาราจูกุ เป็นเครปนิ่มๆอะค่ะ แล้วใส่วิปครีม
ตรงนี้จะเป็นเหมือนโอเอซิสของเส้นเลียบคลองสามเลย เพราะว่าข้างนอกนี่คือนรกเลยเนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยเข้ามาที่โอเอซิสที่นี่ได้เลย DUCKU CHA
เครปพริกเผาไก่หย่องนะคะ ที่ร้านจะใช้เป็นไก่นะคะ ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกแฮมก็เป็นไก่หมดเลย ลูกค้ามุสลิมสามารถทานได้นะคะ มีฮาลาลค่ะ ยกเว้นเบคอน ค่ะ อันนี้เป็นเครป rainbow นะคะ เป็นเมนูขายดีของร้านนะคะใน Food Panda นะคะ เครปของที่ร้านกรอบได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่ายกเว้นถ้าเกิดบางหน้า อย่างเช่นใส่เบคอนหรือชีสเนี่ยค่ะ ความกรอบมันจะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เราจะมีเขียนป้ายติดเอาไว้ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้มีเขียนเอาไว้อะค่ะ ก็คือได้เครปกรอบได้หนึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดว่ากรอบไม่ถึงเอามาเคลมคืนที่ร้านได้เลย
โอ้โหกรอบจริงกรอบจริง
โอ้แล้วเครป rainbow ก็จะมี rainbow แล้วก็เยลลี่แดง แล้วก็มาร์ชเมลโล่ค่ะ
เรียวจริง
เรียวมาก
เรียวจริง
กรอบมาก อร่อยไหม
ดูสภาพความแตกครับว่ามันกรอบจริง ชิมชานมไข่มุก หอมชารสชาติไม่หวานเกินไป ส่วนไข่มุกเนี่ยเป็นไข่มุกที่สั่งทำเอง เหนียวนุ่มกำลังดี อา troy พามากินข้าวหน่อยครับ
แอบโปรโมทร้านให้เขาไปอีก พามากินข้าวค่ะข้างๆร้าน <laughs> อร่อยอร่อย บะหมี่ เออใช่
ไม่ใช่
ลูกค้าบะหมี่ก็ไปเป็นลูกค้าชาเยอะ ลูกค้าชาก็เป็นลูกค้าบะหมี่เยอะเอออยู่ข้างๆกัน อร่อย อร่อยจริงๆ เส้นอร่อย ถ้ามาราชาบะหมี่เกี๊ยวก็เดินแวะไปร้าน troy นิดนึง <laughs> ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปสั่งชาก่อนค่ะ สั่งชาสั่งเครปก่อนแล้วกินบะหมี่เสร็จแล้วก็ไป ส่วนใหญ่
เดี๋ยวมารีวิวเป็น
บะหมี่
บะหมี่แห้งใช่ไหมของ troy สั่งเป็นอะไรนะ
บะหมี่แห้งเหมือนกันนะคะ
บะหมี่แห้งอะไรนะ
หมูแดงค่ะ
ของผมเป็นบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบอ่าเดี๋ยวแบ่งหมูกรอบให้ ก็อ้วนเหรอ
ใช่อ้วนแล้วอ้วนแล้ว น้ำหนักขึ้นมาสามโลค่ะ กินเยอะไปนะ ชิมขนมเยอะไปนะ นี่ไงเข้ากล้องหน้าบาน นี่ไงเนี่ยแก้มออกมาเนี่ย <laughs> นี่ สวยไหมอ่ะ
ยังไงก็สวย
กินยาก
ใครอยากจะกินชาแบบเบาๆก็มีชาเขียวมะลิมุกป๊อปสตรอเบอรี่
เจ๊ ของหลอกอะไรเฟิร์ส รอเตรียมแล้วเนี่ย
อากาศร้อนๆแบบนี้กินแล้วสดชื่นเดี๋ยวเราจะลองชิมเครปเย็นใช่ไหม
ลูกค้าอยากทานเหมือนของที่ญี่ปุ่น
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างเมนูนี้เครปเย็น
ดีค่ะ ผลตอบรับดีเลย แนะนำให้มาทานที่ร้านมากกว่า เราใช้วิปครีมดี วิปครีมนี่เป็นวิปครีมจริงๆอะค่ะ มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรละลายเร็ว มันจะอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เนี่ยค่ะ ตัวครีมมัน มันจะละลายนิดนึง ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมานั่งทานที่ร้านค่ะเมนูนี้
ลองมาทานกันดูจะทานโชว์ให้คนดูน้ำลายไหล
ไส้อันเนี้ยเป็นเป็นเมนูที่แบบ ที่ร้านขายดีก็เป็นฝอยทองกับกล้วย แต่ว่าลูกค้าใส่อะไรก็ได้นะ ซอสอันนี้เป็นซอสนูเทลล่า
อ๋อ
ค่ะ
น้องพลอยเจ้าของร้านจะทานโชว์ให้ดู เป็นภาพที่หาดูได้ยาก
ใช่ใช่
คนดูก็แคปจอไว้ได้เลยนะตอนน้องเขาทานเจ้าของร้านชิมฝีมือตัวเองจะเป็นยังไง
ไว้แบ็คมี โอ้ยชิมชิมมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวมาดูกัน หมายถึงว่า reaction เจ้าของร้านตอนแบบว่าชิมฝีมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ชิมมาเยอะแล้วเสียมาเยอะเนี่ย น่าจะน่าจะเป็นสิบรอบกว่าจะได้สูตรอันเนี้ย กินเองอร่อยเอง ปกติคือทอยจะแยกซอสให้ค่ะ ถ้า Delivery ก็จะทำให้วิปครีมไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอาไปแล้วละลายอะค่ะ ลูกค้าแช่เย็นได้ช่องธรรมดา แล้วค่อยมาทานก็ได้ ไม่มีปัญหาเลย ก็แช่ไปทั้งแป้งทั้งวิปครีมอะค่ะ แล้วค่อยมาราดซอสทีหลังก็ได้
อืมอร่อยกว่าที่คิดอ่ะ
นุ่ม
อร่อยกว่าที่เห็นอ่ะอืมผู้หญิงชอบแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องกินอีกคำหนึ่งจำจำรสชาติไม่ได้ละ <laughs> คือไม่อวยเลย อร่อยจริง
ฝากร้านขนมเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ร้านชาลองมาทานดูนะคะ อยากได้เมนูอะไรก็แจ้งได้ ไม่เจอทอยก็บอกน้องชะเอมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามคิดทำอะไรใหม่ๆ
ชื่อร้านด้านหลังไงนะ DUCKU CHA
ค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับ
เคยกินแล้วก็อร่อยดีอะครับ เคยกินมานานแล้วครับ บริการดีครับ
น่ารักไหมแม่ค้า
<laughs> น่ารักดีครับ เดี๋ยวแฟนมาเห็นนะ
อ๋อเหรอเขายังไม่มีแฟน วันนี้ไม่มีแฟนวันนี้
<laughs>
อร่อยค่ะ เขาชงรสชาติอร่อย กินมาหลายแก้วแล้ว ก็เลยกลับมากินอีกรอบนึง ถ้าเกิดผ่านก็คือจะมาแวะค่ะ
ชอบชาค่ะ คือเราสามารถสั่งตามความต้องการของเราได้ หอม หวานมากหวานน้อย อร่อย แล้วก็ตัวเครปคือมีไส้หลากหลายให้เราเลือกอะค่ะ แป้งกรอบอร่อย ชอบ
เครปมันกรอบอร่อยครับ แล้วก็แม่ค้าสวยด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อ troy นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ DUCKU CHA นะคะ เพราะว่าของเรามีแฟรนไชส์ด้วย ร้าน DUCKU CHA นะคะ เป็นร้านชานมไต้หวันไข่มุกนะคะ ถ้าเป็นที่สาขาทอยเองอะค่ะ จะมีเครปด้วย เป็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมา เครปทอยยังไม่ได้ขายใครเลย ก็คือจะมีเฉพาะที่นี่ ต้องมาหาทอยเท่านั้น สาขาที่ทอยทำ เมื่อก่อนทอยก็เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยค่ะ ทำงานออฟฟิศ แล้วก็เป็นคนชอบทานชานมไข่มุกมาก ทอยก็ลองสูตรทำทำทานเองอะค่ะ แล้วก็ให้ คือใครอยู่รอบตัวทอยอะได้เป็นหนูทดลองหมด เมนูแนะนำที่นี่ถ้าเป็นฝั่งชานะคะ ที่ขายดีจะเป็นชานมไต้หวัน ใส่ไข่มุก แล้วก็ชาเขียวมะลิค่ะ ชาของทอยที่นี่กลิ่นจะไม่ได้แรงเกินไปนะคะ เป็นชาแดง ของเราเป็นสายพันธุ์อูหลง ก็จะดีต่อสุขภาพ เป็นความเชื่อของคนไต้หวันอะไรเงี้ย เขาจะไม่กินชาที่มันมันหมักนานมากเกินไป แล้วก็ชาเขียวมะลิ เป็นสายพันธุ์อูหลง แล้วก็อบดอกมะลิ อันนี้ขายดีสองเมนูนี้ ส่วนเครปก็จะมีที่ขายดีก็เป็นพริกเผาไก่หยอง นูเทลล่าฝอยทองเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเครปร้อนเนาะ เครป rainbow คือลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ คือจะใส่ไส้อะไรก็ได้ เครปเย็น เป็นสไตล์ฮาราจูกุ อันนั้นเป็นเครปนิ่ม ถ้าเป็นเครปใส่วิปครีมก็ที่ขายดีจะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยฝอยทอง เมื่อก่อนเราทำชาอย่างเดียว เครปเนี่ยทอยก็ชอบกินนะ ทอยไปซื้อเขาประจำ ทอยก็เลยลองเนี่ยค่ะ ลองกับน้องชะเอมเนี่ย ก็ลองสูตรเองเลย ลองทำเอง จนมีร้านเครปอีกร้านหนึ่งทอยขายได้วันละสิบกว่าแผ่นเองอะ บางวันเก้าแผ่น อย่างเงี้ยก็มีแบบท้อหลายรอบมาก จนหลังๆอะค่ะ คือทอยอะไปยืนขายเอง เหมือนพอทอยมาทำเขาคิดว่าเฮ้ยมันต้องดี ลูกค้าก็เลยเริ่มมาลองทาน กลายเป็นจนปัจจุบันก็คือมีชาทอยก็ต้องมีเครปด้วย เครปเย็นนี้เพิ่งมาเพิ่มใหม่เพราะว่าลูกค้าอยากทาน อยากกินเครปแบบเหมือนที่ญี่ปุ่นน่ะทอยก็ทดลองทำมาแล้วก็ได้เป็นเมนูใหม่ของร้าน เคล็ดลับความอร่อยของร้านคือทอยว่าทอยซีเรียสทอยเป็นคนซีเรียสเรื่องของเวลาเรื่องของคุณภาพ ไข่มุกอย่างเงี้ยมีเวลา สามสี่ ชั่วโมงอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเกินทอยทิ้งเลย ชาอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยค้างวันต่อวัน คืออะไรที่มันเป็นเวลาทอยซีเรียสแล้วก็เหมือนเครปอย่างเงี้ยค่ะทอยการันตีไว้หนึ่งชั่วโมง ความกรอบก็ต้องได้หนึ่งชั่วโมงทอยตรงเวลา ถ้าลูกค้าโทรสั่งเงี้ยค่ะ อย่างลูกค้าสั่งไว้เที่ยงครึ่งบอกมารับบ่ายโมงครึ่งทอยตรงเวลาเป๊ะๆทอยว่าอันนี้คือเคล็ดลับความสำเร็จทอย แล้วก็ที่สำคัญคือลูกน้องค่ะ เพราะถ้ามีลูกค้าไม่มีลูกน้องที่ดีก็ไม่สำเร็จ ducku cha นะคะ ร้านเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ว่ามีคุณภาพนะ <laughs> คุณภาพไม่ได้เล็กเหมือนร้านเนี่ยค่ะ ร้านอยู่เลียบคลองสามนะคะ search Google ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า ducku cha ขึ้นเลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่อยากรอนานโทรมาสั่งได้ หรือว่าไลน์มาก็ได้ค่ะ Food Panda Grab Line Man Robinhood ค่ะ สะดวกแอปไหนสั่งแอปนั้นได้เลย